โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
ดูถอยออกมาก่อนพี่
ไม่เอาอะไร
ถอยเถอะเดี๋ยวพี่ตายผมบอก
ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไร
เดิน
แค่มันนี้
เหี้ยไม่ยอมหรอก
มันมาแล้วพี่ อ๋อพี่แคมป์ผมมีคุณแปด ขอบคุณผู้สนับสนุนมอสเบอร์เกอร์จะอยู่โซนไหนของกรุงเทพก็อร่อยกับมอสเบอร์เกอร์ได้ทุกที่ทุกเวลาทั้ง 17 สาขาทั่วกรุงเทพที่พร้อมเสิร์ฟเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นร้อนๆเบอร์เกอร์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับมอสเบอร์เกอร์ก็ท้าให้ลองกับความอร่อยแบบเนื้อเน้นๆนะครับมอสคลาสสิกสเต็กเฮาส์เบอร์เกอร์นะครับราคา 189 บาทก็จะได้ชิ้นเนื้อประมาณ 120 กรัมนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับก็ลองไปกินกันดูนะครับ นี่เราลงชูมานะพี่โก้หนูเป็นสิวอะทำไงดีกดสิวไงไม่ก็ นีเวียเมน
กดสิวอ่ะพี่
กดสิวเหรอ
ใช่กดสิวเนี่ยช่องเนี้ยเดี๋ยวเขาต่อยกู
โอเค
<laughs> ตอนนี้ต้องไก่เอาตอนนี้เอาแบบเล่นจริงจังแล้ว
ถ้าพี่ดิวออกเทพได้ ไปช่วยกด
กดสิว
กดสิวได้แหละ เดี๋ยวเม็ดมันใหญ่ไง
เพจจันอุ้ยที่ใครยิงวะ
มีคนลงนะ3 คนตรงนี้
เดี๋ยวเราบ้านเทพ
เดี๋ยวผมพามาปืนไปยิงมันก่อน
โอเคกูตกเขา
โอ้ my god โกดังพี่
โกดังพี่มีคนเหรอ โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
ทีมงานหนึ่งกูไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
ทีมงานกูไปไวจัด
อยู่ก็อยู่ในเมืองนี้ไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่อยู่แล้ว สวยพี่ดิว เดี๋ยวเอาของให้มันพร้อมก่อน
ไอ้น้องชะตาขาดชะตาขาด
เด็กๆไปน้อง
ไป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  ไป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 
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันโดนแอโร่มันโดนธนูผมยิงพี่ดิวมันจะไปชาร์จพี่
ไป
ผมเบรกมันไว้
พี่ดิวถอยออกมาก่อนพี่
ไม่เอาอะไร
ถอยเถอะเดี๋ยวพี่ตายผมบอก
ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไร
เฮ้ยนี่ผมยิงให้แล้ว
นั่นแหละ พี่ดิวอยู่ไหน
โทษทีอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเล่นปืนพวกคอนเซียนหน่อยไม่แหกตาดูไม่ช้ามันไม่กล้าพี่โหด
มันชาร์จป่ะพี่ดิว เดี๋ยวพี่ตาย
มันกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมา มันมีปืนด้วยวะไอ้โก้ ตรงเมื่อกี้มีปืนปะ
ไม่รู้พี่มันไม่มี
มีปืน
ได้ UMP แล้ว ผมไปชุบพี่ดิวไม่ต้องห่วง
ได้
ผมไปแน่
ไปได้ไม่ว่า เป็นไงทุกคนเมื่อกี้ผม3 ศอกนะไม่สามปากอ่ะ
มันไม่มาพี่มัน
เห็นชื่อมันก็กลัวแล้วสมัครวงการ สวย
ไม่อันนี้บอทพี่
อ๋อพอที
เก็บกล่องเต็มเลยวะพี่ซัดหมดเลยเหรอ
เฟมตกอ่ะกูใช้สกอร์เปียนยิงอ่ะเที่ยวแล้วกันสกอร์เปียนคิงอ่ะ
ไปยัดมันพี่
ได้เลยพี่ถนัดอยู่แล้วเรื่องยัดเนี่ย
เนี่ยค่ะผมมีแต่โฮโลนะ
ไม่เราไปยัดมันเสร็จแล้วเราเข้าไปฟาร์มก็ได้แค่มา
อยู่ฝั่ง สตาร์
ตาย
ตัว
น็อก
ตายพี่
ตายเลยนี่ว่า
มีขนาดมือเลยวะ
เดี๋ยวพี่ตาย
ไอ้กี้พี่ล้างแค้นนะเว้ย
โอ้สุดยอดพี่
เฮ้ยตะกี้พี่สุดยอดเลย
มานะ
เล่นคนเดียวเลยตะกี้
มันมีเยอะกว่า3ตัวป่ะวะ
เอาสักกี่ตัว
จะได้วิ่งหนีเฮ้ยเกมนี้20ตัวมีสิทธิ์ว่ะทุกคนดู
ตัดไปเท่าไหร่แล้วพี่ดิว
3ตัว3ตัว3ตัวแล้ว
สุดยอดเลยพี่
ขาดอีก17
ไปเข้าวงกันพี่
ให้กูหายากันได้ไหมเพื่อนหนึ่ง
ผมมีสามอ่ะ
เติมเต็มพี่ดิวเอานี่ไปผมมี2 อัน
เติมเต็มเหรอ
<laughs> เติมไม่เคยเต็ม
ความรักของเธอที่ให้มา
มาพี่ผมดรอปให้
ใครก็รักวันนี้เพราะผลงานดี
เดี๋ยวพี่ตาย ดีตรงไหน
เล่นด้วยเดี๋ยวเหงา
พี่ผมเอาจริงนะ คุยกับใครอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่คุยกับใครอ่ะ
เฮ้ยพี่มีคนเห็นเปล่า
ไม่เห็นก็เห็นแล้วข้างหน้า
เห็นบอท ครับเอ้ยมีเสียงเดิน
คน
เหี้ย
เฮ้ยบนตึกป่ะไอ้โก้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ในบ้านแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยบนตึกนู้นตึก
Marked a location.
เวง
แป๊บผมปั๊มมัน
โอ้ยเจ็บมันเจ็บจริง โอ้ยเจ็บมันเจ็บจริง
เอ๊ะ
อยู่นี่แล้วพี่
แค่มันดิ
เหี้ยไม่ยอมหรอกทำพี่กู
ตายพี่
อ้าวโอ้โหง่ายขนาดนี้เลยต้องสังเวยชีวิตพี่กูเลยเนี่ย
ไปแล้วหมดแล้วเหรอ
หัวตัวหมดแล้วกูก็หมดเหมือนกันหมดชีวิต
หมดชีวิตฉันให้
แต่กูต้องเอาไก่ให้ได้
พี่รีบอ่ะ
มุมที่มันทำได้พี่กูรูดเต็มตัวเลย อุ้ย
โอ้โหล่วงเลย
โอ้ย เจะบอดเหรออยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันกำลังวิ่งมายัดพี่รีบรีบโดดขึ้นมาเร็ว
เป็นคนดูเหงาเหมือนกันนะ
ไหนวะ
พี่ขึ้นได้ปะถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมลงไป
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย มันตัวเดียวเองยังมันปาไฟผมด้วย เฮ้ยกับโดน
ทำเท่ยังวะ
เออผมก็น่าผมที่ลูกซองโชว์คนดู
มันตัวเดียวเลยสองตัว
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
เอาปะล่ะ มาดิ ลงแบบลงไปงัดอะ
แป๊บหนึ่งพี่ผมหาบอทก่อน
อุ้ย คมเกิน
เอ้าโดนล้าดอีกโดดหลอกมันก่อนพี่คือว่าเราลงไปแล้ว
ล้อหลอกเหรอ
อืม
<laughs> มึงโดนขนาดนี้เฮ้ย
อุ้ยเฮียไม่หลอกหรอก
หลอก
<laughs> อันนี้คนไม่หลอกแล้วพี่ไอ้เฮียหลายทางเลย
อุ้ยโก้
เฮียกูมีตะขบสองด้วย โอ้ย
ไม่เล้าหรือวะ
ระวังพี่
โดนหลอกว่าโก้มึงไง
เกือบ
เฮ้ยอยู่ไหนวะบนบ้านเหรอ
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ไหนวะผมมองไม่เห็นเลยตอนไหน
ไม่เห็นเหมือนกันกูเพียคูณสองไม่เห็นเลย
เป็นเหลี่ยมมากตัวเนี้ย
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่พี่
เหลี่ยมดิวเลยวะ
Watch out!
มันมาแล้วพี่
เปรต
เกือบไป อ๋อพี่แคมป์ผมมีคุณแปด
อะไรนะ
เหลี่ยมป่ะ
<laughs> โทษทีเพิ่งเปิดกระเป๋าลืม อยู่หลังห้องน้ำอะพี่เห็นใช่ปะ
มันไม่ออก
ผมไม่ออกผมไม่ออก
อืม มีคนวิ่งมา บอทพี่บอท
อุ้ย
หลังแล้วเหรอ
อยู่ไหนหลังนี่
ไอ้นี่มันออกไปยังวะพี่ไอ้ห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้ว่ะไม่ได้ดูไว้ แต่มันน่าจะไม่ได้ออก
หมดแล้วมั้งพี่แล้วเราไปย้ายมันก็ได้ ขาดอะไรปะพี่ดิวเอ้ยไม่ใช่พี่แคมป์ขาดอะไรปะ
ไม่
ขาดอยู่หาให้หน่อย
<laughs> พี่อะขาดตัวขาดโอ้ของไม่มีเลยเนี่ยอ๋อมันเก็บไป
ขาด คน แต่ว่าใจพี่สู้นะเว้ย
เออของจริงพี่ดิวผมว่ามันออกไปแล้วว่ะพี่แคมป์แต่เราเข้าวงก็ได้พี่
ไก่เพื่อผมไปนอนเลย
พี่แคมป์จะไปนอนเหรอ
ถ้าไก่เพื่อผมไปนอนเลย
เออเดี๋ยวผมพาพี่กินไก่เอง
ครับ
จะปลดปล่อยพี่จากนรกตรงนี้เอง
น่าจะเที่ยงจบเที่ยง
เอ้ยพี่มันอาจจะจบตานี้ก็ได้นะไม่จบเที่ยงหรอกเสียใจโอ้โห
เป็นคนดูก็เหงาเหมือนกันนะ
เออ
ผมว่าผมเหงานานกว่าพี่อีกนะตาเนี่ยโอ้ my god โกดังพี่ โอ้ย
airdrop อยู่ไหนวะพี่ผมไม่เห็นละอ๋อไม่ใช่ flare gun อะ
ไม่เห็นวะ
อ๋อเจอละเจอละ อุ้ยน้ำมันหมด
เฮ้ยมี buggy อ่ะ
ไม่ได้ทุกคน
ไหนไหนพี่
ไม่รู้ buggy drop เปล่า
drop
เนี่ย drop
ถ้ารถหันไปตัว E อะรถ drop พี่เนี่ยพี่ลองสังเกตเออมันจะหันหัวไปทาง
ตัว E อ๋อ
E อะคือรถ drop
อ๋อโอเคโอ้มีคนยิง flare อยู่นู้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไปสองลูกเลยไปเอา
นู่นไงข้างหลังเนี่ย
flare ดีกว่า อยู่หลัง airdrop เลยพี่
ตัวจริง มาหนึ่งคน
flare เนี้ยเหรอ
พี่ขับอ้อมไปยิงมันได้เลยนะ
ทำโชว์ดิไอโก้มันยั่วว่ะ
มันยังอยู่พี่มันยังอยู่
โดนกูแน่
โดนลูกดอกพี่
เฮีย ไว้ก็ไว้ก็ไอ้โก้สวย
คุณรู้ว่า airdrop ไกล
อยู่ตรงรั้วบ้านเนี่ยพี่บ้านหน้าพี่แชมป์อะ เนี่ยพี่ตรงแถวๆรถอะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ ปืนมันใหญ่จังวะ
เนี่ยพี่ที่ผมว่าตรงกำแพง
อ๋อขอโทษขอโทษ
โอ้โห
จะตายละยิงเลย
ใช่กับเล่นดีดิพูดมั่วบอกว่าก็โดนกระทืบ
อยู่ในนั้นสองคนพี่ ผมจอดรอก่อนมัน น็อกพี่
หลังมาว่ะไอ้ก็
เอาหลังก่อนพี่ตัวเดียว
เฮ้ยมันยิงกับใครวะ ยิงกูไอ้เหี้ย
แต่ผมเนี่ยแหละ
รู้ยัง
พี่รถมาพี่รถมาไปยัดมันตัวเดียว ไปพี่ จะขับตรงไปหามันนะพี่ขับอ้อม มันไปแล้วเหมือนกัน มันน่าจะไหวตัวทันว่ะพี่เราเข้าวงดีกว่าไปออกซ้ายเข้าวงเลยพี่
มันรู้เยอะเหรอ
มีรถมาพี่ มาขึ้นรถมาพี่
ตอนนี้ดูมันจริงจังว่ะ
จริงจังว่าตอนเนี้ย
มันอยากปลดปล่อยอยากปลดปล่อยพวกกูอะ สรุปลวก
ไม่ผมจะเอามันนี่แหละพี่ ไปแล้วมันไปแล้วพี่ แค่มีคนวิ่งมาเก็บ airdrop พี่ มันบวกกัน
น็อกตัว
ตรงไหนพี่
ตั้งหินซ้าย
ผมปาไปตรง airdrop
แปลก
กูปาตรงสโมกโอ้ยไกลๆยิงมา
ๆทุกคน
พี่เราต้องออกทางนี้ไว้เราอยู่ไม่ได้พี่ มาขึ้นรถมาพี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตัวไกลอยู่ไหนเห็นปะ
เห็นพี่ ก็มันวิ่งอีกหนึ่งพี่
ไม่กลัวตายเลยแต่
มาละ
พี่แคมขับอ้อมยิงมันได้ป่ะพี่ ผมยิงตัวไกลให้ก่อน ล้มพี่ขับอ้อมไปหลังมันได้เลย
Watch out!
เนี่ยมันอยู่หินนี้กันเว้ยพี่สองตัวเดี๋ยวผมล็อกให้
Watch out!
อ้อมหลังเหรอ
มันอยู่หินนี้กันพี่ขับอ้อมหลังยิงมันฟรีหมดเลย
Marked a location.
เหี้ยรถแดนนี่
แตกไหมเนี่ยพี่
กูเล่นบ้านนี้ก่อน
น็อกพี่เหลือตัวเดียว
เฮ้ย
เจ็บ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 
Watch out!
ผลมุมผมเสียเปรียบด้วย ตายพี่ตาย
มันจริงจังเลยว่ะ Final พี่ดิวเจิมใครครับผม
ไปผมเอารถด้วยพี่
ตอนแรก final ผมไม่ได้เจิมใครครับตอนนี้ผมเจิม power แล้ว
ไม่เอา power เลยเหรอพี่ตอนนี้
คือตอนแรกผมไม่ได้เจิม power หรอกตอนนี้ power ผมโดนเจิมความฮิตเยอะไปหน่อย
<laughs> นี่เราเล่นตรงนี้พี่ครับ
โอ๊ย โอ้โห คานะ
โดนเป้
มีตัว
ตรงไหนวะพี่
ซ้าย
หลบได้ไหมพี่ขอควันหน่อยพี่ เฮ้ยคานมาคานมาคานมาวิหลังเข้าอ่ะพี่
เล่นเลยก็ได้
บอทปะวะบอทพี่โชคดีไปพี่ปาควันนะ
แล้วไม่เออ
ระวังหลังเข้านะพี่หมอบอยู่ในหลุมนั้นอยู่ได้พี่
มันตายแล้วเหรอตัวข้างหลังอ่ะ
ยังมันยังอยู่พี่
สวย
ไม่วางมันน็อก
หนึ่งนัดเดียว
อยู่ในสโมกเหรอ
ใช่เหลือตัวเดียวพี่ มีคนวิ่งมาหาผม เห็นปะพี่แคมป์
ไม่เห็น ไม่
ตายพี่
มีรถมา
ตรงไหน อ๋อบนเขาเห็นละ
อืม
ตรงนี้มีพี่ไกลไกล สามตัวอย่างนั้นเหลืออีกสองคนที่ยังหาไม่เจอ
ไม่กล้าลุกเลยทั้งนั้นเอากูแน่ให้กูลุกปะล่ะแล้วมึงล็อกไว้
มันอยู่ตรงไหนวะพี่ผมยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
คือเห็นแค่ตี้หนึ่งอยู่ตรงนู้นไงผมเลยไม่ชัวร์
ไม่รู้ว่าหลังกูหมดยังเฮ้ยเฮียยิงเรียกเลยวะ
ยิงแฟร์
มันบินแล้ว
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้วพี่เล่นได้เล่นได้
มันอยู่ไม่อยู่
เฮ้ยวงผมว่ะพี่แคมป์ผมชนะละ
เออกูรอหลอยให้
พี่ต้องกลับมาเว้ยพี่กลับได้ปะงั้นพี่ก็รอเดินตามวงก่อนก็ได้พี่แคมป์นั่งเนียนอ่ะเออพี่เนียนไว้เผื่อมีคนวิ่งไปทางพี่แล้ววิ่งเข้าทางพี่
แล้วอยู่หลังหินนี้เห็นละ เห็นกูปะวะเนี่ย
ไม่น่าเห็นนะพี่น่าจะเนียนอยู่แต่ว่าในแมปมันมีมากกว่าสองตี้นะพี่
มันอยู่ ฝั่งนู้นแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายกู ตัว ครบพอดี ขวาสามซ้ายสอง
มาปาแต่พี่เหรอ
อุ้ยเห็นกูอ่ะเออ
โอเคเดี๋ยวผมช่วยพี่ก่อน พี่เดินตามวงได้พี่วงฝั่งพี่มันช้ากว่าคนอื่น
แล้วมันขับ
แคมต้องยิงพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวพี่ จอยพี่
โก้ยิงได้
หมดพี่ เอ้าเหลืออีกตัวหนึ่ง พี่วิ่งเข้าวงมาเลยวิ่งเข้าวงมาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งอย่าบอกนะมึงอยู่นี่
ไกล
อ๋อเจอละ โอ้ตายก่อนวะ
<laughs>
<laughs> อยากวิ่งเข้า
แต่เมื่อกี้เป็นไงพี่ดิว
เออ
แบบผมนอนเทียบวงเลยปะ อุ้ย 20ไอ้โก้ค่า20พี่ดิว
เออ